กิจกรรมปตท.สผ.พาน้องท่องมรดกโลกเป็นหนึ่งในกิจกรรมภายใต้โครงการปตท.สผ.รักมรดกไทยมรดกโลกโดยร่วมมือกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและกรมศิลปากรให้ความสำคัญกับเยาวชนผู้มีความบกพร่องทางร่างกาย โดยปตท.สผ.ได้จัดกิจกรรมดังกล่าวเป็นประจำทุกปีนำเยาวชนไปสัมผัสและเรียนรู้คุณค่ามรดกโลกในพื้นที่จริงเพื่อเปิดโอกาสในการเรียนรู้และปลูกฝังการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและศิลปวัฒนธรรมของไทยให้แก่เยาวชนอย่างกว้างขวาง
รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาดูแลน้องผู้พิการทางการมองเห็นนะคะ ได้พาน้องมาเดินป่า ซึ่งเป็นโอกาสน้อยมาก และคิดว่าคงมีหน่วยงานน้อยมากที่จะกล้าที่จะพาน้องมาสัมผัสธรรมชาติขนาดนี้ เพราะว่าต้องดูแลน้อง ซึ่งต้องค่อนข้างใช้ความรับผิดชอบอย่างสูง แล้วก็แทบจะต้องดูกันทุกวินาที